โอเคนะครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Minecraft orespawn นะครับ หรือ Minecraft น้ำมันเกิดนั่นเองนะครับผมมาพาเนี่ยผมตามที่เราสัญญากันเอาไว้นะครับ ว่าเราจะไป บุกไอตรงนู้นนะครับ <laughs> บุกไอ dungeon ตรงนู้นนะครับผมใน part นี้นะครับโอเคเรามาดูของกันบ้างดีกว่าแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคแล้วก็เลือกเสียงเกมครับเหมือนจะเบาไปนะครับเพิ่มมาหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเค นะผมขอเตรียมของไปก่อนนะฮะไปบุกเอ๊ะยังไม่บุกดีกว่าวะผมว่าผมขอไปดูลาดราวก่อนดีกว่านะครับโอเคระหว่างดูลาดราวขอเผา เหล็กเพิ่มแล้วกันนะครับไหนไปดูซิมันมีอะไรบ้างครับตรงนู้น <laughs> เต็มแอปเปิลทองไปเลยนะครับเราต้องมาดูกันสักหน่อยครับวัดดี้จะเอ๋ตรงไหนวะเมื่อกี้เดี๋ยวผมต้องใช้ dragonfly ผมในการบินไปด้านหน้าครับโอเครอมันสักครู่หนึ่งครับเงาโอ้ติดโอเคก็บินดีครับ นั่นไงครับมันเป็นอะไรอ่ะเราต้องมาดูครับเฮ้ยนี่มันเอ็มโอ้ มีตัวอะไรไหมหนอว้าวสวัสดีเพื่อนจิ๊บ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 โอ้โอ้ กูตายเลยตัวอะไรวะครับ speed bug อะแมลงอะไรวะเนี่ย แมลงสปง speed กระปุดกระปุดแต่โห ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้สวัสดีนาย friendly ป่ะนี่เลือดโอ้โหมันยิงได้ด้วยครับไอ้บ้า ไม่ไหววะครับเราไม่ทันมันครับเราต้อง หากล่องอีกหรืออะไรมันก็ได้มาใส่ก่อนครับโอเค บุกตอนนี้น่าจะยังไม่ไหวครับแต่ผมข้องใจมากเลยครับเมื่อกี้ผมเห็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากล่องนะครับผมขอไปดูสักหน่อยครับมันมีอะไรด้านในโอเคฮึบบินจากรวดเร็ว เก็บโอ้เฮ้ยชุดก่อว่ะเช็ดไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมเห็นแวบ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 ก็เอาครับโอ้โหแป๊บกินรอ บินจากรวดเร็วหลบซ้ายขวาหลบหน้าหลบหลังหลบพร้อมๆกัน ปึ๊บเก็บเก็บโอ้ใจหมดแล้วได้ปะวะ นี่ครับได้เกาะมานะฮะเมื่อกี้ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งว่ะผมขอก่อน <laughs> ต้องดูครับต้องดูครับแง่โอ้โหการบุกอย่างได้ครับไม่ต้องใช้กลยุทธ์อะไรมากมายครับมาดูของก็พอ ไม่ตายก่อนเลย <laughs> โอ้ดูไม่ทันกินน้ำทองแป๊บนะฮะเพื่อความอร่อยของชีวิตและทรัพย์สินโอเคเข้าไงดีวะผมต้องเข้าไงดีครับเข้าหลัง <laughs> เข้าด้านหลังโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยฆ่าดีถูฆ่าไปเลยโดเอ้ยวูกากโอเคครับได้มาแล้วครับ เป็น พั่วนะครับที่ขุดดินนะผมได้ไป12โอ้โหพั่วแรงกว่าดาบผมอีกครับทิ้งดาบไปเลย <laughs> พั่วแรงกว่าดาบนะครับผมโอเคครับมีอะไรเนี่ย Instant Survival <laughs> นะครับ ผมขอดูแป๊บนึงมันทำไม่ได้ ปึ๊บไม่รู้เว้ยครับน่าจะต้องมีวิธีการทำอยู่หรอกมั้งครับผมไม่รู้ว่ามันเอามาวางที่บ้านได้ครับผมลองกลับไปที่บ้านก่อนแล้วกันครับโอเคแล้วก่อน บุกอย่างง่ายดายครับผมเฮ้ยมันตั๊กแตนอ๋อ dragonfly ครับเราใช้อยู่นะครับโอเคเฮ้ยมันอะไรวะนั่นแป๊บนึงไปดูก่อน ใยแมงมุมเหรออ๋อน่าจะเป็นไอตัวมันชื่อว่าอะไรวะไอที่มันเป็นแมลงไงครับผมเอ้ยตัวอะไรวะนั่น ไปดูครับไปดูฟองอ๋อกบวันนี้กบฟอกเรียบร้อยกระตุกได้small ball มาครับเอามาทำ piston เฮ้ยคุณป่ะนี่มัน dungeon ของไอ้ผึ้งเนี่ยครับโอ้ต้องบุกครับต้องบุกมันมีอะไรบ้างวะว้าวสปองขุด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว กระตุกโอ้ยไปเมื่อกี้โอ้ยไม่ทันเนี่ยโอ้โหมันมีกล่องอยู่อ่ะโอ้อย่าเพิ่งมาอย่าขึ้นมาแป๊บโอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บแป๊บแป๊บเตรียมของก้อน โอ้มันมีโอ้โอเคเขาทำร้ายเราไปครับหวังว่าเขาคงจะไม่ เป็นพิษเป็นภัยนะครับแล้วก็จะขอเข้าไปอย่างนายขอเข้าไปนะ ใจเย็นๆเนี่ยเสียงมันดังมากครับโอเค ผมว่าเราต้องอุ้ย เขาตีแล้วปะวะ นาย friendly บอ ผมต้องการกล่องนะครับ เอาไงดีวะโอ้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 ไอ้ปะทองไอ้ปะทองไอ้ปะทองโอเคโอ้โหอย่ามาบินแข่งอย่ามาบินแข่งโอเคครับเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นผมว่าต้องขุดจากด้านข้างนะครับ ลอยอยู่ขุดยากว่ะไอ้บ้าเอาไงดีวะ ต้องโอ้โหตัวยังใหญ่กลับร่างเดิมดีป่าวะกลับร่างมนุษย์แล้วกันครับกลับร่างคนก่อนแล้วกันโอเคปึ๊บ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 ขุดง่ายหน่อยโอ้ก็ตกตกนั่นไงโอเคปึ๊บโอเคครับขุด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 เอ้าขุดเย็บ ไม่ถึงไอ้บ้าเอาของแล้วกันของไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บดาบดาบดาบเก็บเก็บสุดยอดหนี หนีปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแปลงร่างสิโอ้ไม่เป็นไรหนีหนีก่อนหนีก่อน ไปตามซอกโอเคบ๊ายบายแม่โอเคครับเราได้อะไรมาเมื่อกี้ เป็นดาบกับผมดาบ fairy sword ครับนะ ดาบ ได้มีดน้อยกว่าพวกตีครับมีรองเท้าด้วยใส่ไปรองเท้ามี2อันมันก็เดียวกันนี่หว่าปลา โอเคครับได้ โอ้โอ้โอ้ไม่น่ายังไม่ปลอดภัยหนีก่อนหนีก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้าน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 หายกำบ้านหายแป๊บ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 ผมมาโอเคด้านอยู่ด้านนู้นนะผมจำได้โหดูของกันดีโอเคได้ spawn ผึ้งมาด้วยครับแม่เอามาปาเล่น <laughs> เอามาปาเล่นนะครับโอเคครับแล้วก็ไอตรงด้านนู้นครับจะมี spawn เอ้ยจะเป็น dungeon ของ mantis นะครับหรือตั๊กแตนสุดโกงของเรานั่นเองครับเดี๋ยวเราเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าประมาณด้านนู้นดินะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมตายตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวรอผมมีของก่อนครับค่อยไปบูกับไอ้ mantis นะครับมันเก่งผม เล่นมาหลาย part แล้วรู้ครับมันโหด mantis นะครับโอเคเนี่ยดูซิดาบ fairy sword มันทำอะไรได้ครับคลิกขวาไม่ใช่ทำมะเขือปอแปะอะไรเลยครับดาบโง่ๆนะครับผมมี buff จากแอปเปิลทองนะครับโอเคเจ๋งเจ๋งเป้งเลยครับมา ระหว่างมันมืดๆครับผมว่าผมขุดเหมืองหน่อยละกันครับต้องการของ ดูซิมีอะไรบ้างนะครับที่เอาไป craft ได้ กำค้างโอเควืบ โตเพื่อนมาสิกำ <laughs> เกมค้างครับมันเป็น spawn นะครับผมต้องการดาบไปครับดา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 บต้อง search ว่า sword โอเคกำพิมพ์ผิดซอส ดาบไอ้ดาบ ruby เอากำปึ๊บไอ้ดาบ ruby มันอ๋อใช้ ruby ครับแร่ ruby ในการ craft ครับแล้วมันหายังไงวะเนี่ยโอเคลองหาดาบโง่ดูครับนี่ไงโอเคอันนี้ผมเคยทำนี่ว่าตอน สัก part นึงลืมไปแล้วนะครับผมโอเค โอเค chicken อุ้ยมีดาบไก่ด้วยครับ <laughs> ดาบไก่โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลดโอเคผมว่าแร่นี้มันหาง่ายอยู่ครับผมจำได้ผมเคยเจอมาแล้วครับเดี๋ยวเราลองไปหากันดีกว่าครับโอเคผมลองหาอะไรดูก่อนนะครับมีอะไรบ้างไหมหนออะไรเนี่ยไก่มันก็ไก่เอ้ยโอ้โหไอรอนแมนบเดนะครับ ลงพัดไว้ โอเคกล่องโง่ๆนะครับกล่องโง่ๆโอเคมาเราไปขุดเหมืองกันดีกว่าครับระหว่างที่มันมืดๆอยู่นะครับ ต้องใช้ mod ให้เป็นประโยชน์ <laughs> mod อยู่ไหน mod อยู่ไหนโอเคถือดาบมือนึงแล้วก็ถือนี่มือนึงเนี่ยเอาทอสถือมือไหนเจริญพรโอเคแล้วก็กดไหวเรียบร้อยนะครับเอาผิดไอ้บ้าเอาคอสมาขุดโธ่ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยสินั่นแหละครับมาหากันต่อไปครับเราต้องลงเหมืองไปหาของจะเป็นครับไปหาแร่ครับผมเพราะว่าชุดเรายังไม่พร้อมครับผมอยากไปสู้กับแมนทีแต่ครับ นะครับโอเคเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องหาของก่อนนะครับปฏิฐานปักทอดไปชึบโอเคขุดฐานด้วยแล้วกันครับฐาน <laughs> นี่เรายังไม่มีเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคขุดไปเรื่อยๆครับป้าบ ป้าบ ป้าบครับผมโอเคครับขุดไปครับระหว่างที่ขุดขอเรามาคุยกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันครับในช่วงนี้ครับเอ้ยไม่ใช่สิซีรีส์นี้ครับผมอาจจะทำอาจจะ รีบๆจบหน่อยนะครับเพราะว่าผมอาจจะไม่เล่นไปแบบจนถึงตี The King The Queen เลยนะครับผมอาจจะไม่เล่นไปถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมยังดีไม่พอนะครับคอมมันยังดีไม่พออะไรประมาณนั้นมั้งครับโอเค แล้วก็อาจจะจบไปอาจจะรีบรีบจบนะครับโอเคถามว่าจบยังไงก็อาจจะเป็นประมาณว่าผมไปครบทุกมิติแล้วครับแล้วก็จบเลยนะครับประมาณนั้นนะครับผมโอเคไปว่าซีรีส์นี้ครับจะจบตอนที่ผมมาครบทุกมิติแล้วแล้วกันครับประมาณนั้นครับโอเคถือว่าชี้แจงแล้วครับมันจะมีประมาณ8มิติมั้งครับผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันครับโอเคแล้วก็เมื่อไหร่ที่ผมไปครบทุกมิติครับผมก็จะจบซีรีส์นี้นะครับผมจะไม่ถึงขั้นไปตี The King The Queen นะครับเพราะว่าผมไม่ไหวหรอกนะครับผมโอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับปักทอดแป๊บรู้สึกว่าใช้ยากเหลือเกินเนี่ยชึบ โอเคครับผมขุดกันต่อไปครับไปหาของนะครับที่จำเป็นต่อสิ่งแวดล้อม <laughs> สิ่งแวดล้อมไอ้บ้าต้องหาของมาสู้กับ monster นะครับว่าไปผมลง mod นี้มาวะ mod เอ็กซเรย์ทำไมไม่ใช้วะโอเคใช้ไหมใช้หน่อยก็ดีครับ <laughs> เราต้องรีบจบครับเรารีบใช้เลยครับเอ็กซเรย์ ปุ่มอะไรวะเอ็กซเรย์หาก่อน โอเคเอ็กซเรย์ครับปรับปุ่มแป๊บ7 8 9 <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมปรับผิดปะวะเดี๋ยวนะเอ็กเรย์ต้องเป็นเลขแต่วะเอ็กเรย์เลข9ไอ้บ้าโอเคครับเนี่ยโอ้โหมี mod เอ็กซเรย์ครับผมเกรียนแป๊บ <laughs> ลง mod เอ็กซเรย์ในการช่วยหาครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากให้ไม่ต้องใช้ก็บอกได้นะครับแต่ว่า part นี้ขอใช้ก่อนนะ <laughs> part นี้ผมขอใช้ mod เอ็กซเรย์ก่อนครับโอเคแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมคิดว่ามันโกงไปก็บอกกันได้ครับแบบพี่ครับมันโกงไปอย่าใช้นะครับก็บอกกันได้นะครับผมไม่ว่ากันครับโอเคมาขุดแป๊บ <laughs> ขุดแป๊บเดี๋ยวโอ้ยไอ้บ้าวางผิดอีกแล้วไอ้ปันทองรู้สึกว่ายังใช้ไม่ค่อยคล่องเลยครับตอนนี้โอเคปึ๊บปึ๊บตรงนี้มีแร่อยู่ครับแร่ อ๋อมันเป็น spawn ฮะเป็น spawner อะไรประมาณนั้นครับโอเค เอา torch อยู่ไหนวะโอเค <laughs> torch อยู่นี่นะครับปึ๊บปึ๊บนี่มันเป็น spawner นะครับผมมันคืออะไรวะเนี่ยขุดมานะครับ spawner โอเคชึบ ชึบนะครับเอาเนี่ยมาขุดเฮ้ยที่ขุดเราแก้พังแล้ววะฮะผมว่าเราไปหาเหล็กก่อนดีไหมหาเหล็กก่อนหาเหล็กก่อนเหล็กจ้าปึ๊บ โอเคนี่ไงเหล็ก <laughs> หาอย่างรวดเร็วครับในการหาเหล็กนะครับผมโอเคมันตัวอะไรวะนั่นอ๋อหมูน้อยน่ารักครับเฮ้ยโอ้โหนั่นมัน dungeon ปล่อยไปครับเห็นไหมครับว่า mod นี้แบบแร่มันเยอะมากๆนะครับคือ mod นี้เนี่ยแร่มันจะเยอะกว่าปกตินะครับเพราะว่ามันมีหลายๆ mod มารวมกันครับ <laughs> ผมเอาหลายๆ mod มารวมกันเลยครับแร่จะค่อนข้างเยอะนะครับโอเคใช้เอ็กซเรย์ก็ดีไปครับ <laughs> หาง่ายๆไปครับโอเคปึ๊บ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  ไปยังต่อดีไปยังต่อดีหนอโอเคเดี๋ยวนะเหล็กอยู่ไหนเหล็กอยู่นี่นี่ครับผมเอาเหล็กก่อนแล้วกันครับเรื่องงานเหล็กด้านล่างเราก็มีนะครับโอเคขุดมาเหล็กจ๋าชึบ ชึบเหล็กเหล็กโอเคเอามาให้หมดครับเราต้องการ <laughs> จากมากมายเฮ้ยนั่นมัน black iron ครับผมเจอของเจ๋งนะครับเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูครับเดี๋ยวนะ black iron ผมไปเอา black iron ก่อนครับ <laughs> มันเป็นแร่นะครับผมโอเคเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ขุดยังไม่ได้นี่หว่าต้องใช้เหล็กขุดโอเคเดี๋ยวโอ้พังแล้วไอ้บ้ากรรมขึ้นไงวะเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปทำที่ขุดใหม่ก่อนแล้วกันครับชึบโอเคปึ๊บปึ๊บทางขึ้นมาทางไหนวะเนี่ยโอ้ขุดมาสักงงเลยอ๋อทางกรรมแล้วโอเคตรง เดี๋ยวนะขึ้นโอ้ตรงนี้ไอ้บ้าโอเคผมนี่ก็ขุดซะงงเลยครับปึ๊บ ปึ๊บไอ้บ้าเอ๋ยชิบหายจะไปไงวะเนี่ยกรรมเวรกรรมโอเคแป๊บนึงนะ ต้องทุบหินให้พังครับโอเควางพลาดครับผมมีไม้ก็มีไม้ไม้ก็มีโถ่เอ้ยทำที่ขุดดิโง่ทำไมครับโง่ทำไมโอเคโอ้ปึ๊บอ่ะ ชึบปาวางไปครับแล้วก็เอา อะไรมาวะทำที่ขุดมาครับ โอเคไม้ครับวางไป2ชิ้นนะครับแล้วก็ทำ pickaxe เรียบร้อยครับ pickaxe โอเคครับมาจึบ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 อ่ะวางหินหินจ้าหิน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 โอเคชึบชึบชึบโอเคผมว่าผม <laughs> ยกเลิกไอ้โหมดถือของ2มือดีกว่าครับมันงงๆยังไม่รู้นะครับ part หน้าผมเอาออกดีกว่า mod นี้ <laughs> นะครับมันงงๆนะครับผมเอามาใช้แบบปกติดีกว่าครับโอเค ทอดอยู่นี่นะครับ อ่ะชึบแล้วก็ยกเลิก ยกเลิกสิยกเลิกไงวะโอเคเรียบร้อยนะครับ ที่ขุดโอเค เดี๋ยวผมขอไปทำที่ขุดเหล็กก่อนแล้วกันครับที่ขุดเหล็กจ๋านะครับ อยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนที่ขุดเหล็กนะครับ ปึ๊บยังไงเหล็กอยู่เผาไว้นะครับผมโอเคแล้วก็เผาแร่ไปครับเผาแร่ไป แบ่งมาสักครึ่งหนึ่งครับเผาแร่ไปโอเคครับผมจะทำ ทอสเพิ่มครับทอสผมจะหมดแล้วนะครับไม้จ๋าแล้วก็ทอสเรียบร้อยจำนวนมากมาย โอเคครับแล้วตรงนี้ครับเอา spawn เอาของที่มันจะเป็นเก็บไปก่อนครับสปองสเปงเนี่ยโอเคปึ๊บอันนี้ไออี stand survival มันคืออะไรวะมันวางไม่ได้โอ้ What the fuck อ๋อมันจะเป็นบ้านเนี่ยผมไอ้นี่ โอ้โห <laughs> วางทีมาเป็นบ้านเลยครับเดี๋ยวนะของงงอยู่เริ่ม อยู่ในโหมด stun อยู่ครับโอเคปึ๊บปึ๊บโอ้โห ไม่รู้มันเป็นบ้านนะขออภัยแล้วเรียบร้อยเลยบ้านเราโอ้โหบ้าอันตรายชิบหายเลยโอเคเก็บของไปก่อนครับโอ้ของ มีของให้ด้วยครับแจ่มแมวเลยว่ะโอเคโอ้โหปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะมันก็ดีนิดหน่อยดีไหมก็ดีครับเดี๋ยวผมลงไปใช้สบ้าเลยครับโอเคเก็บไปก่อนนะครับ ขอเคลียร์ของก่อนนะครับโอ้โหแป๊บนึงนะ ปึ๊บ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 โอเคแล้วเราจะเอายังไงดีกับไอ้นี่ดีครับแป๊บนึงนะผมขอ เอาผมขอเคลียร์มาก่อนครับมัน spawn มาตรงรูแล้วครับโอเคทุบมันทิ้งเลยแล้วกันครับปั๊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 บโอเคขวานไม้ก็ตัดไปครับโอ้ยหลอนเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เคลียร์เสร็จแล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้ไปลองเช็คไมค์มานะฮะปรากฏว่าไมค์ช็อตนะครับขออภัยด้วยครับผมโอเคตอนนี้ไม่รู้แก้ได้ยังครับมันยังช็อตอยู่เหมือนเดิมครับ ไมค์เริ่มไม่ไหวเลยครับเดี๋ยวค่อย เคลียร์เรื่องไมค์ครับค่อยซื้อใหม่นะครับผมโอเคปักก่อนครับปัก เดี๋ยวโอ้โหไม่ขยายพื้นที่บ้านให้เราด้วยครับไอ้บ้านเนี่ยนะครับผมโอเค เปิบเดี๋ยวนะผมขอหาของก่อนครับเมื่อกี้บ้าเลยครับโอ้โหโอเคผมจะเอาอะไรไปลงเหมืองนะ ผมขึ้นมาทำอะไรวะเมื่อกี้เอาลุงลืมเลยเอาโอเคเอาดาบไปครับเอาดาบแล้วก็เอา ที่ขุดติดตัวมาไว้ครับที่ขุดโอเคแอปเปิลทวยหัวคองนะครับทอส ที่ขุดเหล็กอยู่ไหนวะใช่ครับไปแล้วนะครับโอเคครับอาหารมาติดตัวไว้ครับมาเอ้ยเออใช่มันได้เตียงมาด้วยครับแม่จับแมวจริงๆครับไอชุดเซ็ตเนี่ยแล้วมันให้ทอสมันเพิ่มด้วยครับแล้วก็ประตูครับหนึ่งอันประมาณแบบเป็นชุดเซ็ตบ้านอะไรประมาณนั้นครับโอเคมาดูหน่อยแล้วกันครับมันมีอะไรบ้าง เป็น map ครับผมงอโอเคก็เป็น map นั่นแหละครับ จะมีอะไร <laughs> จะมีอะไรมากกว่านั้นครับโอเคก็ map โง่ๆนะครับเก็บไปโอเค เนื้อมันให้เนื้อมาด้วยครับมีเข็มทิศด้วยแม่ให้ของมันพอตัวเหมือนกันครับโอเคมาผมไปลงเหมืองต่อดีกว่าวะ ชึบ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 โอเคหวัดดีเหมือง เมื่อกี้เราขึ้นมาตรงนี้ใช่ปะโอเคขุดไปเอ้ยลงไปเรื่อยๆก็ได้นี่หว่าแล้วขุดไปทำไมเนี่ยโอเค ปึ๊บมันปรับอยู่เนี่ยปรับเอ็กซเรย์เรียบร้อยนะครับผมขอไป หาก่อนนะผมจะเอาอะไรดีครับ <laughs> อยากได้อะไรแบบหยิบได้สบายเลยครับผมโอเคพอเอ็กซเรย์นะครับนั่นมัน iron เนี่ยผม iron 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 นะครับขุด iron <laughs> ต้องการ iron อย่างมากมายครับโอเคครับมา iron เอ้ผมว่า iron เราพอแล้วมั้งครับผมว่าผมไปหาแร่เจ๋งๆดีกว่าว่ะไอ้แร่ชื่อเนี่ย amethyst เนี่ยโอเค ผมไปหาแร่ amethyst ดีกว่าครับ แต่สังเกตว่าแร่มันมีค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยว part หน้าผมว่าจะเอาแร่ลดลงมาครับผมโอเคนั่นไงครับ black iron ผมว่าผมไม่ขุดดีกว่าว่ะผมว่า part หน้าผมเอา mod ที่มันมี black iron ออกดีกว่าครับ <laughs> มันน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมขอเอาแร่เอ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วผมไปเอาแร่ amethyst ก่อนครับ amethyst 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 นั่นไงครับเป็นแร่ม่วงๆนะครับโอ้ไกลพอตัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อยู่ไกลจังวะแร่ amethyst นะครับจะบอกว่าเพชรนี่ไม่มีประโยชน์เลยครับ <laughs> เพชรนี่โคตรหมดประโยชน์บอกเลยนะครับต้องการแร่อย่างเดียวครับโอเคโอ้โหมันไกลมากเลยครับแร่ ผมว่ามันต้องอยู่ชั้นล่างๆเลยว่ะโอเคผมขุดดิ่งเลยก็ได้ครับเหมือนแร่มันจะไม่ค่อยอยู่ชั้นด้านบนนะครับโอเค ผมจะยังไม่ขุดแร่มั่วๆนะครับเพราะว่า part หน้าผมจะเคลียร์ mod ออกไปด้วยฮะพวก mod ที่แบบมันไม่จำเป็นนะครับผมจะเคลียร์ออกไปด้วยครับใน part หน้าโอเค part นี้ผมจะขุดแร่ไปเอ้ยแร่นี้มันขุดได้ปะวะต้องขุดมามั่วๆก่อนครับ เพลาเดียมเหรอโอเคเอาขุดแตกครับผมน่าจะต้องใช้ที่ขุดดีๆขุดนะครับโอเคแล้วก็มีท่านผู้ชมบอกครับผมให้ผมทำที่ขุด ultimate ครับ ultimate อ๋อมันพิมพ์ไงว่า ultimate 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 แป๊บนะผมมัวๆแป๊บตัว U ก็ได้วะ <laughs> ตัว U search หาก็ได้วะโอเคนี่ไง ultimate ครับผม U อ๋อ ULT โอเคโอเคลืมได้ไงเนี่ย มีคนบอกให้ทำพวกของ ultimate เนี่ยครับมันทำไงวะ โอเคใช้ยูเรเนียมกับไทเทเนียมครับผมในการทำครับมันหายังไงวะเนี่ย ยูเรเนียมกับไทเทเนียมโอเคครับแร่นี้ปะวะยูเรเนียมเนี่ยไม่ใช่นี่หว่ามันก็บอกชื่ออยู่โอ้ยไอ้บ้าโอเคผมไปหายูเรเนียมกับไทเทเนียมก่อนครับ ยูเรเนียมกับไทเทเนียมเหรอมันเป็นแร่ drop หรือว่าเป็นแร่หาได้วะครับผมว่าเราอาจจะต้อง drop จาก modder เอาอะครับพวกแร่พวกนี้โอเคผมขอขุดแร่ไอ้นี่ก่อนครับไอ amethyst นี่ครับโอเคเอามาก่อนครับเอามาก่อนมาทำดาบก็โง่ก่อนครับอย่างนั้นเราต้องมีดาบก่อนครับโอเคปึ๊บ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 โอ้โหแถวนี้ลาวาเยอะเนี่ยโหนี่มัน Y8 เลยครับแม่เว็บเกมทุย <laughs> เว็บเกม Y8 ครับเอ้ยผมพอไปเอาเพชรหน่อยแล้วกันครับเอามาทำได้ขุดแล้วกันครับโอเคเพชรจ๋าขอเอามาทำได้ขุดหน่อยโอ้โหพอมี mod เอ็กเลแล้วมันช่างสบายใจเหลือเกินครับ <laughs> ไม่ต้องมานั่งหาเหมืองนะครับผมว่าเราปักทอดหน่อยก็ดีครับโอเคตรงนี้ครับตรงนี้ mod เอ็กเลจ๋ากำลังมาหาแล้วนะครับเปิดเอ็กเลแป๊บโอเคขุดต่อครับมันเพชรแท้เพชรปลอมวะเนี่ยโอเคเพชรแท้ครับ <laughs> พอดีใน mod นี้มันจะแบบเพชรปลอมเนี่ยครับอันตรายมากๆครับผมเพชรปลอมเนี่ยโอเคนี่มันแร่อะไรวะดูดิ เป็นแร่ไทเทเนียมครับผมเฮ้ยแร่นี้ปะวะไทเทเนียมเนี่ยโอเคใช่ปะวะ ไทเทเนียมใช่ไหมเนี่ย ไทเทเนียมโอเคครับน่าจะใช่มั้งโอเคไทเทเนียมได้มาเลยครับ แล้วก็ต้องการยูเรเนียมเลยครับยูเรเนียมค่อยไปหาครับยูเรเนียมอันนี้มันโหงงมากแร่เยอะมาก mod นี้โอเคเฮ้ย จะเห็นว่าแร่สีฟ้าผมไม่ขุดนะเพราะว่า part หน้าผมจะเอา mod แร่สีฟ้าออกครับ <laughs> มันเยอะครับแร่มันเยอะเกินไปครับผมว่านะครับผมเอาแต่อันที่มันจะเป็นมาก็พอครับโอเค ชึบชึบโอ้กระโดดสูงปึ๊บปึ๊บอ้าวเพชรขุดโอเคเพชรมันอยู่ด้านบนว่ะปักทอดแป๊บโอเค โอเควันดีแร่ sapphire ชื่อแร่ sapphire ชื่อมันเกมโปเกมอนเลยครับ <laughs> โปเกมอนอัลฟา sapphire นะครับผมโอเคขุดมาครับแร่เพชรโอเคเราไปหาแร่ยูเรเนียมกันต่อดีกว่าครับมันหน้าตายังไงวะครับยูเรเนียมไทเทเนียม น่าจะประมาณหน้าตาสีเหลืองๆไปครับยูเรเนียมโอเคค่อยไปหาครับเราขุดเหล็กตรงนี้ก่อนครับเอาเหล็กไปทำเหล็กมันทำอะไรได้วะนะครับโอเคปึ๊บ ปึ๊บนี่มันอ๋อไม่ใช่ครับเราต้องการยูเรเนียมครับยูเรเนียมเหลืองเหลืองมาเยอะครับแต่ว่า แร่มันก็ซ้ำๆกันเยอะครับโอเคปึ๊บไอ้เหลืองๆพวกนี้ไม่น่าใช่ครับผมรู้จักแร่พวกนี้อยู่ครับมันจะเป็นแร่สักอย่างหนึ่งนี่แหละครับโอเคเดี๋ยวขอดูแร่ตรงนี้ก่อนครับแร่นี้สีมันช่างสวยดี เป็นแร่ lightning เหรอ lightning stone เป็นหินสายฟ้าครับคืออะไรวะเนี่ยปล่อยไปครับโอเคเอ้ยลองไปดูหน่อยก็ดีครับไอ้แร่เหลืองเนี่ยผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วแต่มันไม่น่าใช่ยูเรเนียมนั่นไงครับมันเป็นอะไรวะเนี่ย เอามองไม่เห็น stone โอเคมันเป็น limonite ครับโอเค ไอหรือว่าแร่ส้มๆไหมครับ <laughs> ต้องการหาแร่ยูเรเนียมครับผมมันอยู่ไหนวะยูเรเนียมจ้านายอยู่ไหนโอเคนี่ใช่ไหมยูเรเนียมไม่ใช่นี่มันแร่บอลออกอะไรวะเนี่ย โอเคครับเราต้องเอ้ยมันปะวะน้องเหลืองด้านบนน่ะไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูหน่อยโอเคจะขึ้นไปไงต้องโหขุดดิ่งไปก็ได้มั้งเนี่ย ขุดดิ่งไปก็ได้บางเนี้ยเอ้ยนี่มันอย่าขุดอย่าขุดขุดแล้วตายครับผมจำได้ไอ้บ้าเนี้ยเคยขุดแล้วครับขุดแล้วตายปักทอสหน่อยแล้วกันครับมืด <laughs> ปักทอสมันมืดครับโอเคไปเอาด้านบนครับด้านบนมันจะมีแร่อยู่ครับโอเคไปขุดด้านบนแล้วกันครับมาแร่จ๋า ไอ้แร่ยูเรเนียมอะครับโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บว้าวสวัสดีอะไรวะเนี่ยอ๋อเฮ้ยเพชรอันนี้เจอเพชรแบบ <laughs> แบบไม่ได้ใช้เอ็กเรย์โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอามาครับเอามา ยูเรเนียมโอเคนั่นไงครับไอ้แร่เหลืองๆครับเอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อโอเคโอเค อาจจะใช่ก็ได้ครับเราต้องไปดูครับใกล้ๆ นี่มันอะไรวะเนี่ยเหมือนได้ยินเสียง gravel โอเคเป็นดินครับเป็นดินปักทอดแป๊บเพื่อความสบายใจ <laughs> ปักทอดเพื่อความสบายใจวันนี้เหล็กครับไม่เอาเลยครับเหล็กพอนะครับเรามีเยอะแล้วนะครับผมโอเค เอานี่ขุดมาเพื่อความรวดเร็วโอเคขุดต่อไปครับ นั่นไงใช่ป่าวะยูเรเนียมใช่ครับแร่ยูเรเนียมจริงด้วยโอเคโอเค ยูเรเนียมขุดได้ไหมใช้ได้ขุดเหล็กฮัลโหลได้ครับได้โอเคมาขุดมาขุดมาครับเราจะเอามาทำเป็นดาบนะครับผมมันมีอะไรบ้างวะไอ้พวกของ ultimate อะ ดูแป๊บหนึ่ง มีดาบเพราะผมมีซอสครับโอเคมีซอส แล้วก็มี ผมทำอะไรดีมั่งดีวะทำซอสหนึ่งครับหนึ่งทำซอสที่ขุดโอเคประมาณนั้นครับขุดมาก่อนแล้วกัน โอเคประมาณนี้ครับขุดไปเรื่อยๆเอ้ยนี่มันแร่ไทเทเนียมอ๋อโอเคอันนี้คนละอันครับเป็นของคนละ mod ครับ <laughs> บอกเลยครับ mod มันเยอะครับผมค่อยไปเคลียร์ mod part หน้าครับผม part นี้ขอขุดไปก่อนครับ โอเคเอายูเรเนียมมันก่อนครับ กำ <laughs> เมื่อกี้ขุดไปขุดมาเกียบเด้งโอเคไม่เป็นไรครับขุดต่อได้นะครับมายูเรเนียมครับผม โอเคตอนนี้ผมได้ยูเรเนียมมา ไม่ใช่ได้ยูเรเนียม5ชิ้นครับแล้วก็ไทเทเนียม4ชิ้นครับขุดต่อเลยไหมนานๆทีครับแบบรวดเดียวผมเอาเลยเดี๋ยวผมต้องคิดก่อนว่าผมต้องการอะไรมั่งผมต้องการที่ขุดครับที่ขุดต้องใช้อย่างละ2ดาบครับผมโอเคก็มีเอ้ยมีอู้ ultimate อู้ยโอเคครับเดี๋ยวนะเอ้ยพอแล้วมั้งเนี่ย น่าจะพอแล้วเอ้ย เดี๋ยว1 2 3โอเคพอดีครับมาเราขึ้นด้านบนดีกว่าครับแร่เราพอนะครับตามที่ต้องการนะครับผมโอเคขึ้นไงวะเนี่ยขอปิดเอ็กเรย์ก่อนมันมองไม่เห็นนะครับโอเคผมว่าผมไปอยู่ใต้น้ำแล้ววะเนี่ยปักทอดแป๊บปักทำไมวะจะขึ้นไปอยู่แล้วนะครับผมโอเค cobblestone จ๋าปึ๊บปึ๊บปึ๊บไกลพอตัวกันครับป้าบป้าบป้าบ ตอนนี้ผมอยู่ Y 22นะครับ <laughs> ลงมาลึกมากๆเลยนะครับขึ้นก็ขึ้นยากๆนะครับผมโอเคขึ้นไปครับตามสะดวก <laughs> ขึ้นไปตามสะดวกนะครับผมโอเคครับโดดดึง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  เพื่ออะไรวะโอเคขุดไปเรื่อยๆครับ หวังว่าแร่ที่ได้มามันน่าจะใช่แร่ที่เราต้องการครับโอเคปึ๊บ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 บอกเลยครับผมจะพยายามเร่งให้จบเร็วๆครับ โอเคครับเพื่อว่าจริงๆมันมีหลายซีรีส์มากครับที่ผมอยากทำนะครับผมแล้วก็มีที่น้องๆขอมาด้วยครับแต่ว่าที่มาทำ orespawn ก่อนนะครับเพราะว่า มันเป็นซีรีส์ที่ผมทำค้างเอาไว้นานมากๆเลยครับผมอยากทำให้จบก่อนครับแล้วค่อยไปทำซีรีส์อื่นนะครับผมคือผมไม่อยากให้ซีรีส์มันค้างคาไงนะครับเลยมาทำก่อนครับโอเคแต่ว่าก็ <laughs> อาจจะจบเร็วกันหน่อยครับผมอาจจะเร่งจบประมาณนั้นครับแบบรีบไป มิติใหม่หรือประมาณนั้นครับโอเคแต่ว่าผมจะไม่ไปสู้กับแบบพวกบอสนะฮะพวก The King The King อะไรเงี้ยนะฮะผมจะไม่สู้นะฮะเพราะว่า ผมสู้ไม่น่าไหวนะครับ <laughs> ผมสู้กับมันไม่น่าไหวนะฮะผมโอเคครับประมาณนั้นครับถือว่าชี้แจงแล้วนะครับว่าผมจะไม่สู้กับ The King กับ The Queen นะครับแต่ผมจะ ไปทุก dimension นะครับผมแล้วค่อยจบ ซีรีส์นี้นะครับประมาณนั้นครับโอเคปึ๊บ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 อาจจะจบก่อนปิดเทอมนั่นแหละครับทำไมมันยังไม่เช้าอีกวะ <laughs> หรือว่ามันเช้าแล้วเราค่อยขึ้นมาวะโอเคครับไม่ต้องไปสนใจพวกแสงเลเซอร์นะฮะผมกดมาเองครับผมมันบอกแล้วครับว่ามันมั่วนะครับเดี๋ยวค่อยเคลียร์มันออก part หน้าครับผมว่ามันค่อนข้างมั่วครับโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอดีไอ้ปุ่มกดแสงเลเซอร์มันไปตรงกับปุ่มอัดพอดีครับ เราลงมาตรงบ้านก่อนครับเรามาดูแร่ก่อนครับแร่ก่อนนะครับ โอเคครับมาตอนนี้มีแร่อะไรบ้างครับโอเค เดี๋ยวผมขอเผาก่อนแล้วกันครับหวังว่ามันจะใช่แล้วกัน <laughs> หวังว่ามันจะใช่แล้วกันครับเผาไป ทำไอ้ furnace เพิ่มดีไหมทำเพิ่มก็โอเคเหมือนกันครับมันมีมาให้ไหม furnace เนี่ยไม่มีว่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำเพิ่มแล้วกันครับไอ้เตาเผาเนี่ยโอเคเตาเผานะครับ <laughs> รู้สึกว่าถ่านได้มาไม่เยอะเลยครับ ไม่ค่อยสนใจถ่านเนี่ยผมโอเควางไปครับ ไทเทเนียมไปอันนี้ก็ยูเรเนียมนะครับผมหวังว่ามันจะใช่ครับแล้วก็ต้องใช้เหล็กด้วยใช่ปะเหล็กผมโอเคเหล็กมีอยู่แล้วครับมาเดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนนะครับ iron iron โอเคทำเพิ่มด้วยกัน <laughs> ทำเพิ่มมาอีกแล้วกันครับเยอะๆเลยครับยิ่งเยอะยิ่งดีครับไอ้ furnace เนี่ยนะครับผมโอเคปึ๊บวางไปปึ๊บนะครับอันนี้เอาเป็นอะไรดีวะอันนี้เอาเป็นเผาเหล็กแล้วกัน ชึบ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 นะครับโอเคครับเก็บของก่อนไม่จะเป็นโคโอเคอันนี้แร่ <laughs> part หน้าก็ไปแล้วนะครับ Lightning Stone เอามาทำอะไรได้ครับผมไม่รู้นะครับผมปล่อยไปครับโอเคอันนี้แร่ <laughs> อะไรไม่รู้ครับ อันนี้ไงเอามาใช้ประโยชน์หน่อยแล้วกันครับเอามาใช้ประโยชน์โอเคเอาไปทำอะไรได้มั้งครับเอามาทำดาบได้แน่นอนครับผมขอ search ชื่อมันก่อน amethyst นะครับผม amethyst โอเค amethyst ดีไง เราเอามาทำอะไรดีครับเอ้ยผมขอแป๊บนึงนะ ultimate มันมีขวาน ultimate ด้วยนี่ว่าโอเค ไม่พอว่ะจะค่อยหาเพิ่มแล้วกันครับเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยมันมีชุด ultimate ด้วยครับโอ้ไม่ทันแล้วว่ะ หาเก็บโอ้โหผมเลิกขุดไปแล้ว นะครับเดี๋ยวผมค่อยไปขุดนอกรอบก็ได้มั้งครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปขุดนอกรอบทำชุด ultimate นะครับผม โอเคเดี๋ยว part นี้ผมขอทำดาบ ultimate ก่อนครับดาบ ultimate นะครับผมแล้วก็ทำนี่ ultimate นะครับเยอะๆเลยนะครับธนู ultimate โอเค เดี๋ยวนะผมคิดก่อน <laughs> ทำไอ้แร่ amethyst ก่อนครับ amethyst ที่พิมพ์ผิดไอ้บ้าอ่ะ amethyst ครับทำขวาน amethyst ใช้ก่อนไหมเอ้ยผมว่าทำชุด amethyst ก็ไม่เลวนะเออมันก็ชุดนี้นี่หว่า ทำอะไรดีวะทำพวกที่แบบไม่ได้ใช้ โหขวาน <laughs> รู้สึกแร่ amethyst มันไม่จำเป็นเลยครับเพราะว่าเดี๋ยว part หน้าเราก็ได้ ultimate ไปเลยครับโอเคเอาเก็บไปก่อนแล้วกันครับไม่จำเป็นนะครับ เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่ว่ะมันเป็น ไทเทเนียมอย่างเงี้ย <laughs> ไทเทเนียมเป็น god โอเคแป๊บนึงนะ ultimate แค่นี้ประมาณไม่ใช่นอนครับ โอเคแสดงว่าน่าจะคนละ mod ครับ <laughs> มันน่าจะคนละ mod ครับผมไทเทเนียมโอเคไม่ใช่เลยครับนี่ไงต้องใช้ไทเทเนียม nugget แล้วอยู่แล้วเรือลิ้นพัน แล้วอยู่อ๋อโอเค ยูเรเนียมถูกนะครับแต่ว่าไทเทเนียมไม่ใช่ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้าค่อยมาทำเพิ่มแล้วกันครับ part นี้เอาเป็นว่าเราจบกันก่อนแล้วกันครับ <laughs> เดี๋ยวนะไหนๆผมก็ขุดมาผิดแล้วครับขอ ขุดเพิ่มครับขุดเพิ่มไปเอา <laughs> ขอทำชุด amethyst เล่นแล้วกันครับชุด amethyst เอามาเป็นเดี๋ยวนะมันครับต้องใช้เหล็กครับเดี๋ยวต้องใช้เหล็กนะครับผมเหล็ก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 โอเคเหล็ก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 นะครับเอามา นี่ไปเหล็กนะครับโอเคนี่เอามันเดี๋ยวมาทำไงวะเนี่ยลืมโอ้โหงงงงง amethyst amethyst ทำดาบ amethyst มาแล้วกันนะเหล็กโอเคต้องใช้ไม้บ้าแล้วมันหล่อนอะไรแหละเหล็กเนี่ยโอ้ย โอเคไม้มาก่อน ปึ๊บดาบมาก่อนมาเอาดาบมาแล้วก็เอาที่ขุดมาก่อนเดี๋ยว part หน้าเราไปขุดเดี๋ยว part หน้าผมไปหาขุด ultimate กันต่อครับ โอเค part หน้าผมจะมาหาขุดแร่ ultimate กันต่อครับผมโอเค part นี้ก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ